มาแล้วครับพื้นที่หาน้ำยากครับ ทำการขุดเจาะไปแล้ว สามที่ครับ บ่อนี้ความลึกอยู่ที่ เก้าสิบสี่เมตรครับ เจอน้ำตั้งแต่หกสิบเมตรครับ ปริมาณน้ำก็ประมาณ สิบคิว นิดๆครับ สนใจขุดเจาะบ่อบาดาลติดต่อตามเบอร์นี้เลยนะครับ
พักก่อนครับพักก่อน ใจร้อน
เดี๋ยวเจอกันนะครับในช่อง YouTube ครับ เจาะร้านของเก่าครับ ติดต่อทีมงานเราไม่มีคำว่าผิดหวังครับ ช่างมาขุดเจาะแล้วครับสองบ่อครับไม่ได้น้ำครับ พื้นที่จำนวนจำกัดครับ บ่อนี้เราจะดันให้ถึงร้อยเมตรนะครับ อู้ หัวตันครับ
แล้วครับมาแล้วครับ แต่ไม่แยกทางครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube พี่ขิงน้องเค้กรับเจาะบ่อบาดาลครับ